หยุดก่อน ทำไมรปภ.ถึงเข้ามาใช้ห้องน้ำในบริษัท เป็นแค่ยามกล้าดียังไงเข้ามาใช้ห้องน้ำในบริษัท เดี๋ยวฉันจะจัดการให้หมดเลย ไม่มีความเคารพต่อคนที่ทำงานตำแหน่งสูงกว่า ไม่มีมารยาท
คุณคือผู้จัดการใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่
พอดีมีงานเร่งด่วนเข้ามา ผมเลยไม่ได้ออกไปต้อนรับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
เมื่อเช้าฉันเดินเข้าออฟฟิศมาเห็นยามเข้ามาใช้ห้องน้ำในบริษัท
ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ทางเข้าออกของบริษัท รปภ.เข้ามาใช้ก็ไม่แปลกนะครับ
พวกยามมันก็สกปรกทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้หมดเลย นาย เอานี่ไปแปะหน้าห้องน้ำทั้งบริษัทเลยนะ ไอ้ยามนั่นจะได้ไม่เข้ามาใช้ห้องน้ำในบริษัท
ผู้จัดการทำแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยหรอครับ
มันไม่เกินไปหรอก ฉันก็แค่อยากดูแลสภาพแวดล้อมของบริษัท ให้มันดูสะอาดขึ้นก็เท่านั้นเอง เอาไป
อ้าวเฟิร์ส นั่นกระดาษอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ใครเป็นคนใช้ให้เอามาติด
ผู้จัดการคนใหม่ครับเขาใช้ให้ผมมาติดเขาเห็นว่ารปภ.บริษัทเราไปใช้ห้องน้ำและทำห้องน้ำสกปรกครับเขาก็เลย
เอากระดาษมา ดิฉันจัดการเอง สวัสดีค่ะ คุณคือผู้จัดการคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานที่นี่หรือเปล่าคะ
ค่ะ คุณเป็นใครคะ มีธุระอะไรหรือเปล่า
คุณเป็นคนใช้ให้พนักงานเอากระดาษนี้ไปติดหน้าห้องน้ำเหรอคะ
ใช่ค่ะ คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ พอพวกยามไม่เข้ามาใช้ห้องน้ำในบริษัท มันก็ทำให้สภาพแวดล้อมของออฟฟิศดีขึ้นเยอะเลยนะคะ คุณว่าไหมคะ
แต่ฉันว่าสภาพแวดล้อมไม่ดี ตั้งแต่มีคุณเข้ามาทำงานที่นี่แล้วล่ะค่ะ
นี่คุณเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันแบบนี้
ท่านประธานครับ มีเอกสารด่วนที่ต้องให้ท่านประธานเซ็นครับ
คุณคือท่านประธานเหรอคะ เมื่อกี้ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำกิริยาแบบนั้นไป เรื่องนี้ฉันอธิบายได้นะคะ
คุณไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น ฉันรู้หมดแล้ว คุณฟังฉันนะ คุณไม่มีอภิสิทธิ์ที่จะใช้อำนาจในการกดขี่คนที่ด้อยกว่า การที่คุณเอาความคิดของตัวเองมาตัดสินคนอื่นแบบนี้ ไม่ได้ช่วยยกให้ตัวคุณสูงขึ้นหรอกนะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ทุกคนบนโลกล้วนเป็นมนุษย์เหมือนกัน ใครสกปรก ใครสะอาด ฉันว่ามันไม่เกี่ยวกับร่างกายหรอก เป็นที่จิตใจมากกว่า วุฒิการศึกษา หน้าที่ตำแหน่ง หรืออำนาจในมือคุณก็ไม่ได้สูงไปกว่าใคร หากคุณยังรังแกและกดขี่คนอื่นอยู่แบบนี้ ฉันว่าคุณกลับไปปรับทัศนคติอีกที ก่อนที่จะมาร่วมงานที่นี่ดีกว่านะคะ